กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นะครับ map Grand Piece Online นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับจะมาสอนอัพ stat ผลแสงเอาไว้ฟาร์มนะครับผมเอาไว้ทั้งฟาร์มคาเคนทั้งฟาร์มบอสบนบกได้เช่นเดียวกันนะครับผม <coughs> โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับก็ stat นะครับผมได้เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากตอนที่ผม stream อยู่แล้วผมก็เปลี่ยนนะครับตอนนี้นะครับว่า mana ผมรู้สึกผมเยอะไปนะผมใช้ก็ที่จริงก็ใช้เปลืองนะ mana ตัวผมเองนะครับแต่ผมเป็นเผ่ามิงไง นะครับเผ่ามิงก็เพิ่ม mana มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ มีของ regen mana ประมาณห้านะครับก็สวมใส่ของจนเป็นเป็น mana ห้าเนี่ยประมาณนี้นะครับของผมนะครับ regen ก็จะเป็นห้านี่ regen mana นะครับผมมาดู stat ที่ผมอัพไว้นะครับก็จะมี stamina หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับก็คือผมจะทำให้ damage เอ้ยทำให้ mana ผมเนี่ยเป็นพันหนึ่งนะครับก็เลยอัพไว้ประมาณหนึ่งเก้าสองนะครับผมสำหรับใครนะครับผมขอแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับ stat เลือด mana เนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับผู้ใช้จริงๆนะครับเพราะว่าเราดูคนอื่นไปเราใช้เราก็แบบไม่ถูกใจใช่ไหมฮะเราก็ต้องหา stat ที่เราถูกใจเองนะครับแบบว่าเฮ้ยเราต้องการเลือดเยอะหรือเปล่าหรือเราต้องการ mana เยอะเอาไปทำอะไรนะครับตีคาเคน หรือตีบอสตัวอื่นหรือเข้าลงดันอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นประมาณของพี่เนี่ยพี่ประมาณนี้ก็ถือว่าแบบสมดุลแล้วนะครับเลือด mana สมดุลมากๆแล้วนะครับที่ทำไว้แบบนี้นะของตัวพี่เองนะครับ ของพี่ก็จะเป็น stamina นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง defense สองร้อยห้าสิบห้านะครับ Devil Fruit หกเก้าเจ็ดนะครับไม่รู้ว่ามันแรงแค่ไหนนะก็เลยอัพไว้นะส่วนโลคุชิกิอัพไว้แค่ยี่สิบนะครับเพราะว่ายี่สิบห้าไม่ได้ต้องการ skill เขานะครับเพราะต้องการแค่ take ใครเฉยๆนะเอาไว้กันนะครับ ส่วน sword นะครับเอาไว้หนึ่ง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 นะครับ <coughs> ก็คือ damage ของมันตอนนี้มันคือ damage สูงสุดของที่อัพไว้ก็คือสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดใช่ไหมครับเปิดฮาคิตันนะครับอันนี้ฮาคิ อันนี้คือฮาคิดาบพี่ตันแล้วนะครับฮาคิเกาะคือของพี่ตันแล้วนะครับของใครที่ยังไม่ตันก็จะไม่ได้ damage ตามนะครับ พอเปิดฮาคิ จากสิบเจ็ดขึ้นมาเป็นยี่สิบนะครับ ก็ขึ้นมาสาม damage นะครับถึงเวลตันมันก็ได้น้อยอยู่นะนะครับแต่ก็ถือว่าแรงนี่ถือว่าแรงแล้วนะครับก็ลอง skill E ดู skill E ครั้งละหก damage นะครับผมของดาบคาเคนนะครับส่วน skill R เอ้ย อ่ะอ่ะ มองไม่เห็นมองไม่เห็น ตัวมืดไปกับ พื้นหลังเลยนะนะครับก็ skill R ก็ต้องรอ cooldown ครับแต่มันมันแรงนะมันแรงมันปิด damage ปิดอยู่ที่สี่สิบนะครับจำได้นะของดาบคาเคนนะครับก็จะมีประมาณนี้นะของพลังดาบนะครับที่เอาไว้ตีบอสนะครับก็สมมุตินะเราใช้ผลจนแบบ mana หมดเกลี้ยงนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นดาบได้นะครับมันก็จะ work มากนะในการฟาร์มนะครับผม ก็ stat ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ผลแสงแล้วมาดูกันนะว่าผลแสงนะครับ damage มันเท่าไหร่นะอัพไว้หกร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับก็ skill R นะครับเปิดมาเอ้ย skill E ก่อนเลยนะครับ ไม่โดน เจริญละ เนื้อ รอแป๊บนึงครับทุกคน เดี๋ยวพี่ฆ่าตัวนี้กันมันใกล้ตายแล้ว นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่า damage burn อยู่ที่สิบห้าอ่านมาหลังกำแพงแล้ว skill E นะครับมาดูกันให้ชัดๆนะครับ แล้วมันไม่ทะลุอ่ะ โอ้แม่งปวดหัวว่ะ โอ้ damage ห้าห้าเลยเหรอ skill E damage ไปที่ห้าสิบห้านะครับส่วน ส่วน right click นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับแต่พลังการ burn อยู่ที่ยี่สิบห้านะครับ ไอ้ damage ของแสงนะครับตันอยู่ที่ห้าร้อยนะครับถ้าอัพมากกว่านี้ก็คือพลังการ burn ของของผลของเราแล้วนะครับก็คือเมื่อกี้ skill R ทำ damage หนึ่งร้อยนะครับตันนะครับ damage หนึ่งร้อยคือตันแล้วนะ skill R นะครับแต่เขา burn ไปที่สามสิบเลยนะครับ stat หกร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับที่อัพไว้ส่วน skill Z skill Z ตันอยู่ที่สิบห้านะครับส่วน burn นะครับอุ้ย burn ดอกละสามสองเลยเหรอโอ้โห โคตรแรงอันนี้นะครับ skill X skill X damage อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับผมส่วน skill C นะครับ ที่เท่าไหร่วะ ส่วน skill C อยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่ burn ดอกละห้านะครับ skill C อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะไม่รู้ว่าต้องดู damage ยังไงนะมันดูยากมากนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่า skill ของแสงนะครับแล้วก็ damage ของแสงนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับที่จะเอาไปฟาร์ม stat นี้ค่อนข้างจะเอื้ออำนวยกับคนที่มีของเหมือนพี่นะครับพี่บอกก่อนนะใครที่จะอัพ stat ตามพี่นะครับต้องมีของสวมใส่เหมือนพี่ทั้งหมดนะครับผมถึงถึงจะได้แบบพี่แล้วก็ฮาคิตันด้วยนะครับผม ฮาคิเกาะนะ อย่าลืมฮาคิเกาะตันนะครับดูต้องดูด้วยนะว่าดาบเราอะต้องการ damage เท่าไหร่นะครับวิธีหา damage ของเรานะครับก็คือ เราต้องอัพไปทีละหนึ่งนะครับเราอย่ารีบร้อนนะครับตี อัพหนึ่งปุ๊บตีอัพหนึ่งปุ๊บตีเราต้องหาแบบนั้นเอานะครับผมส่วน damage พวกผลแสงอะไรอย่างนี้ก็ถ้าอยากหาจริงๆก็อัพทีละหนึ่งได้เหมือนกันครับ ประมาณนั้นนะครับผมครับก็จะมีประมาณนี้นะผลแสงที่จะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็แล้วก็นะครับของสวมใส่นะครับผมก็สามารถ adapt ได้เช่นเดียวกันนะครับว่าเราไปใส่อย่างอื่นก็ได้นะสมมุติเรามีผ้าคลุมหนวดขาวหรือมารีนนะครับก็ไปใส่ได้นะครับแล้วก็มาดูว่าเราขาดอะไรไปนะครับตรง stat เลือดกับ mana เราก็ไปดูตรงนั้นเอานะครับอัพ stat ก็จะมีประมาณนี้ของผลแสงนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ
ああ夢のファンタジア、時々音符に乗せて。